ในตอนนี้ ละ จังว่าเข้านี่เจ้านั้นสิไปดอกของผ่านละการสร้างดอกเพชรไม่เจ้าสิได้เข้าใจ ละปฏิบัติถูกต้อง ปฏิบัติถูกต้องละป้องเข้าดอกเกาหลัง ละท่านผู้ฟังอยู่ในนี้ละล้วนแต่เป็นเมียงเพียงเคยได้พอแด่ท่าน เคยเป็นเกียรติเคยเป็นจาน เป็นนักปราชญ์ฉลาดหูกันหัวหน่อยละคอยฟัง หากมันผิดพลาดพัง เกินลวงยะถือสาอุเบกขาธรรมะก่อนขอนอนในนอนในตอนนี้ นะ ฟังว่า เกียละ ขั้นต้นทานนะ จังว่าทอจันสาสิสอนลูกผิดหรือถูกอันลายะเฝ้าเป่าอันพิจารแล้วให้ค่อยจานนะนี่ละเด้อฟังเอาเด้อปักแดงเอ้ยลูกหลานนะฟังว่าจาของพ่อ แล้ว กันสากร นี่กันแม่นสุนทร พุทธพระอ่างทำกันควนเบา ละย้ำเจ้าไปพ้องผาทั้งกาสาดอกทรงเกลืองแพ้สีเหลืองขันหอมมาห่มตุ่มลาพ้องแล้วให้ตั้งหลังเงียนละยาสุเหตุคือตั้ง ดอกแต่ครั้ง นาข้าวเมื่อกันเป็นโยมลูกคำเอ้ยเฮ็ดเอเป็นสมบาสามมานินขันเราก็พระสงฆ์เจ้า นะศึกษาเอาขันเลี้ยงลวนขยันดูกันหูปองละก้อนของนี่นี่นั่นนั่นขยันเขาว่าทองเลี้ยนเสียขาบทเจ้ายาเด่นทำเปลี่ยนเปื้อนเนี่ยขันเพี้ยนพำกระทำตามเด้อคำเด้อ1 2 3กันถึง10ให้คอยสำรวมไว้ ละเลี้ยนอันใดกันจงว่าเลี้ยนเลี้ยนแท้อยากล้อแล ตั้งให้ตั้งต่อ ละอย่าสู่เป็นดอกคือพอออกเข้าเมื่อบวชตั้งแต่กีละพังขี้ขานกะเมียนมันกะเมียนมัน นทั้งกี่เดืองกับพ้องนั่นนี่ละจนละว่าขี้กากกินหัวลูกกำเอ้ยเข้าเป็นจัวนั่นเหลือเกินละกะแม่นมันทั้งเดิมนี่ละทั้งกี่ดื้อกะพ้องนั่นละจนวานมูละลำค้านกันพ่อโตวันละจังเหตุผลพ่อได้โอละสาแล้วกะดึงโอดอกเอาอาหารละในตอนนี้ นาคิดได้แจมนะบ่าวรับคงสีดี ละว่านี้ตั้งแต่การเกละตนนั้นคิดบ่ทันเสว่าการบวชนั้นนะอย่าบวชเตียทางกาย นะหรือทางใจให้หมายทำเนื้อกันทำเพียรเลี้ยนน้อมเนียนละท่านอมตนละตรงตั้งกันจิตตั้ง กันตั้งตอนนะบาปนะกรรมนะเด้ออย่าสู่ได้ทำกองอดตาปากันต่อตั้งหิเดียน้อมกันแนบน้ำเนียนไอต่อกรรมบาปให้ละความสัวให้กว่าเก่งนะลูกคำเอ้ยตนทำเองหากเห็นละเองกันสัวที่เจ้าขวางหัวละซ้อมซ้อมดูทุกวันนี้ละบอนนะคือ ของแค้นกันแปลนปวนนะนับแต่เมื่อกันเสียสวยละซ้อมแล้วก็อ่อนใจเอ็นนั้นศาสนาเลยเสียหุงกะบ่ได้เนียนเพราะว่าขานนะคนเถือทำแต่เพื่อตามใจเองคันหลีกคว้างจนมองม่วงเนียนนะทั้งเจ้าหัวผู้คว้างพาอันเนียนนะทั้งอุบาสกทั้งอุบาสิกางก็คือดำเนียนท่านใจห่าง เห็นไปคนละทาง พระก็เห็นจังสันโยมก็เห็นจังเสียโยมก็เห็นกันจังเสียคติตั้งดอกตั้งกันเนียนละเจ้าก็เห็นจังสันข่อยก็เห็นจังเสีย จังสันตั้งกะบ่ลงลอย ก็เลยพ้อยมัวมองกันเหตุพองบ่เอาจอย เนียนละท่านเจ้า มีเขาละเล่าไข่ท่านเจ้ามีเขาเล่าไข่ ขันปองดองขันยูนใส่ศาสนากันจังงานตัวนะกันมองซ้ำดอกซ้ำถอย นะ คนรู้จริงนับหมื่นหน่อยละคนถอย นั่นเต็มเมือง บัณฑิตทอหยิบมือกันมัวพันหักเต็มบ้านนะ ขาดหลักการบ่เห็นแจ้งละ ความจริงจังได้ตั้งตั้งนับแต่มือเสียนห่างนะ ทานเนื้อแม่นเอาบ่ได้กะคงวนนะ มุนสลาย นะ โอ้ย จังว่าเหลือตั้งแต่ฝูงหมู่น้องอ้ายนะ พวกเราเยาวชนสิเป็นคนสู้สักซอย ประคองกันไปนานนะ แม่นอีหลีดอกเดินลาให้ศึกษาขั้นถ้วนทีนะ ลูกคำเอ๋ย โอกาสเจ้ายังมี พ่อขอฝากลูกไว้ ตั้งใจตั้งว่าต่อจริง